รายชื่อนักเรียนผู้สร้างชื่อเสียงทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ให้แก่โรงเรียน นักเรียนผู้สอบผ่านโครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ศึกษา สอวน ผู้ที่สอบ สอวน ผ่านค่ายที่ หนึ่ง และ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาคณิตศาสตร์ นายปรีชากร ยาสมร ผู้ที่สอบ สอวน ผ่านค่ายที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาฟิสิกส์ นายรพีภูมิ แสงอินทร์ นายธีทวัช ชัยกลี นายอชิรพล สิงห์ธวัฒน์ ผู้ที่สอบ สอวน ผ่านค่ายที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาเคมี นายวชิรวิทย์ ปองไป ผู้ที่สอบ สอวน ผ่านค่ายที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาชีววิทยา นายเกียรติวงศ์ นามปัญญา นายปริศประพล วงศ์ใหญ่ ผู้ที่สอบ สอวน ผ่านค่ายที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาขาคอมพิวเตอร์ นายปรีชากร ยาสมร การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรม Science Forum ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ มหาวิทยาลัยบูรพา ของนักเรียนในโครงการสนับสนุนการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียน โดยกำกับดูแลของมหาวิทยาลัย โครงการ วมว นางสาวกมลภัทร พัชรมนตรี นางสาวกัญญาณัฐ สุทธิธรรม นางสาวนลพรรณ แก้วตะพาน รางวัลเหรียญเงิน สาขาคณิตศาสตร์และสถิติ โครงงานการวิเคราะห์ปริมาณฝุ่นละอองสุดขีด พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อาจารย์ที่ปรึกษา รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปิยพัฒน์ บุษบาบดินทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มนชยา เจียงประดิษฐ์ นางสาวอัจฉริยา ภูแร่นกี่ นายวุฒิชัย ประสมศรี นายปณทัศน์ ศรีสิทธิ์ รางวัลเหรียญเงินสาขาเคมี โครงงาน เปปไทด์ยับยั้งไทโรซิเนสจากรำข้าว การศึกษาในหลอดทดลองและวิธีทางคอมพิวเตอร์ อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศรัณยู คำเมือง นายธีทวัช ชัยกลี นายธนวัฒน์ รัศมีทอง นางสาวปวริศา ปัจฉิม รางวัลเหรียญเงิน สาขาฟิสิกส์และดาราศาสตร์ โครงงาน การศึกษาประสิทธิภาพของใบพัดกังหันน้ำสำหรับระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดเล็ก นางสาวเปรมสิริ นิจคำหาร นายชวิน บุตรดีสุวรรณ รางวัลเหรียญเงิน สาขาสเต็มและนวัตกรรม โครงงาน โครงสร้างจุลภาค สารออกฤทธิ์ชีวภาพ และคุณสมบัติทางกายภาพของมักกะโรนีปราศจากกลูเตนจากข้าวหอมมะลิแดงโกเมน อาจารย์ที่ปรึกษา รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนุชิตา มุ่งงาม นางสาวศศิกาญจน์ ชัยศรีหา นางสาวพิยดา สร้างยานาง นายอชิรพล สิงห์ธวัฒน์ รางวัลเหรียญทองแดง สาขาฟิสิกส์และดาราศาสตร์ โครงงาน การศึกษาและการออกแบบภาพปูวัดแรงกดทับ เพื่อการแสดงผลและการแจ้งเตือน อาจารย์ที่ปรึกษา รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศุภกร หาญสูงเนิน นางสาวขวัญจิรา วรรณหอม นางสาวจิดาภา สืบศิลป์ นางสาวรักษิการ ละครทิพย์ รางวัลเหรียญทองแดง สาขาคณิตศาสตร์และสถิติ โครงงาน การศึกษาอาการเหนื่อยล้าของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และ ห้า ของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ฝ่ายมัธยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจารย์ที่ปรึกษา ดอกเตอร์สุภาวดี วิชิตชาญ นางสาวอาทิตยา ก้องเวหา นางสาวกัญญณัฐ ตาแสง นางสาวมิ่งเจ้า นิลพัฒน์ รางวัลเหรียญทองแดง สาขาชีววิทยาและความหลากหลายทางชีวภาพ โครงงาน การศึกษาข้อมูลความชุก ความหนาแน่น และลักษณะของไมโครพลาสติกในปลาน้ำจืดจากเขตตลาดสดของจังหวัดมหาสารคาม อาจารย์ที่ปรึกษา ดอกเตอร์เอกพจน์ ศรีฟ้า นางสาวกัญญาณัฐ จุรยา นางสาวกิติยาบัวรัตน์ นางสาวกัญชพรศรีสมัย รางวัลเหรียญทองแดง สาขาเคมี โครงงาน ฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์แอลฟาอะไมเลสของโปรตีน และโปรตีนไฮโดรไลเสตจากข้าวฮางหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รักฤดี สารทิมา นายกรวิทย์ เอี่ยมกุศลกิจ นางสาวพิชยาภาไกลวาปี เข้ารอบ Pitching Presentation สิบ ทีมสุดท้าย สาขาชีววิทยาและความหลากหลายทางชีวภาพ โครงงาน ประสิทธิภาพของสารธรรมชาติในการไล่ยุงลายบ้าน อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาจินต์รัตนพันธ์ นางสาวธัญธรซาเหลา นางสาวเปรมสินีดีซวง สาขาเคมี โครงงาน การเตรียมและสมบัติของฟิล์มชีวภาพไคโตซาน พอลิไวนิลแอลกอฮอล์ และเซลิซินสำหรับประยุกต์ใช้ทางการแพทย์ อาจารย์ที่ปรึกษา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนันท์สายกระสุน ตัวแทนแข่งขันวาดภาพ สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายนราวิทย์สิริพล นางสาวชลิตาเลิศวัฒนวลี ตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ นางสาวฟ้าใสมองเพชร นางสาวภัทรพรประชุมแดง นางสาวชุติมาตั้งเติมศักดิ์ นางสาวปณิตาจันทรจตุรพัฒน์ นางสาวพันวษาสิริคังสำโรง นางสาวจิตโสภินอ้นไทยสงฆ์ นางสาวอิทธิราบรรจง นางสาวทิติยานาสมบัติ ตัวแทนนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงด้านวิชาการคณิตศาสตร์ นายปรีชากรยาสมร นายวชิรวิทย์ปองไป นายตินรวกุล นางสาวทิตาพรชำนาญหมอ ตัวแทนนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงด้านคณิตศาสตร์ ประเภทหมากกระดาน นายผไท ปาเส ตัวแทนนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงด้านคณิตศาสตร์ ประเภท เอ แมท นางสาวพีรยา สุ่มมาศ นางสาวโชติกา เครือเนตร เด็กหญิงพิชชานันท์ จันเอียด